ต่อตรงหูเลยฮะตรงหูเลยดีกว่า
ครับ
ระวังหูนะครับ
ของผม200เดี๋ยวแม็กที่สมอง
เดี๋ยวพบกับ น้องแบงค์สอนรามน้ำเพชร แล้วก็พระเอกผาภู
ครับ
พระเอกโออะไรนะ
พี่โอนพเก้า
ออกจากโรง ไอ้บาเพียว
พะยะค่ะ
มึงขาดราชการสนามนัก พอจะขึ้นเฝ้ากูมึงมากับใครวะเนี่ยเห็นแวบๆ
เผอิญบาเพียวไปรับญาติที่บ้านบางแคแล้วก็มา
นี่แรงนะแรงนะ ดูดีตัวเองว่า
น้องไม่ต้องไปว่ามึงว่ามัน กู
พอดีเอาข้าวสารเอาอะไรไปแจกที่เราไปเจอเขา
มึงไม่ต้องพูดไอ้สัตว์นั่นมุกอื่นไม่ได้เหรอ มุกเยอะแยะ มุกอะไรก็ได้ให้หากจากแถวเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกว่าก็ไม่เคืองข้างในมีหลายคน
ไม่ใช่ไม่เล่นลิเกเพราะพวกมึงเนี่ย
ไม่น่าเชิญมาเลยพวกวัตถุโบราณ
มึงเล่นมุกอื่นได้ไหม
มันต้องอนุรักษ์ไว้หรือเปล่ารุ่นเนี้ยว่าไปเถอะว่าไปเถอะ
พอละ
เอาเข้าเรื่องเลย
มึงพาใครมาวะ
พา
ไม่ต้องอ่ะแนะนำกูเลย
นี่ชื่อว่านันทยาพะยะค่ะ
คนไหน
คำพนัดด้านซ้าย มาบอกให้เราอย่าส่งสายตาตัวเองนะส่งสายตาซะเองอีก
ตาไม่หวานเองธรรมชาติ หน้าคุ้น
ผมไม่ซ่อนเร้น เพราะเห็นแล้ว นี่แหละดวงแก้วแฟนเก่า
นี่ขาดพงศักดิ์สนศรีไปอีกคน ครบเซตเลย
นี่แหละ ดวงแก้วแฟนเก่า
แหม
จากกันหลายปี คิดถึงพี่หรือเปล่า
ทำปากดี
จากกันหลายปีคิดถึงพี่หรือเปล่า พอเห็นแม่สาว อยากสี ไปเลิกกับมนรักแล้วสมศักดิ์จะเสริม ให้ไปเลิกกับมนรักแล้วสมศักดิ์จะเสริม กลับมาใช้เหมือนเดิมพักดี
โอ้โห
ไป มันช้าไปไหม
มันเอาไปสไลด์ดู
ตัวช้า เหมือนไฟ มาช้า
เฮ้ยดูนี่จะเป็นลมป่ะ
ความดันแทบขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
เสียงไม่ค่อยออกไขมัน
ใช่ฟัง ตลอดแน่แล้ว ฟังพี่ป้อม ใจฉันแป้วไม่ได้พบดวงแก้วหลายปี หลายปีก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะพี่ป้อม มาพูดหวานร้องเรื่องรัก ไม่อายคนดูทำเจ้าชู้ยัก
หน้าด้านขนาดนี้ไม่อาย
ขอร้องให้พักเถอะพี่
ควรจะหยุดได้
อย่าคิดมาผูกพันวันนี้เป็นหลานสะใภ้ พี่คง ไม่ได้ของฟรี
โอ้โห
ไม่ต้องเรียบเรียง เมื่อฟังสำเนียงก็รู้ ว่าลุงเจ้าชู้เชี่ยวชาญ
อย่าด่าหลาน
ใครสงัดนะ
ฟังหลานมันบ่นมั้ง
กูเลี้ยงมันมากูสอนมาตั้งแต่เด็กๆส่งให้เรียนให้เป็นลิเก
ไม่สนใจมันจะร้องว่าเรา
เดี๋ยวก่อน
อ่ะให้เรา
เดี๋ยวก่อน
ร้อง
เดี๋ยวก่อน เลี้ยงมาสอนมาทุกอย่าง
ใช่
แล้วจะเหมือนลุงไหม
คล้ายๆ
เอาสักครึ่งหนึ่งพอนะ
ไม่ต้องเรียบเรียงเมื่อฟังสำเนียงก็รู้ว่าลุงเจ้าชู้ เชี่ยวชาญ มาออกตัวแรงแน่คิดจะแย่งของหลาน อั้มต้องนั่งใจสั่นมองสี ขนาดมีแฟนเด็กๆสเปคน่าดู นี่ลุงก็ยังเจ้าชู้มาชิง นี่สุดปลื้มของอั้ม ก็อย่ามาทำอ้างอิงว่าไอ้ไฟเสียจริง จูจี นี่ลุงอย่ามา ทำท่ามูมามฉากนี้ไอ้อั้มยังมี
กูลืมพูดกับมันไป
ได้ฟังลุงหลาน มันเทียง โจะร้องทำไม พูดอะไร
กูลืมพูดกับทหารกู
โอ้ยไม่ต้องพูดกับมันหรอก
ทำไม
มันหล่อเลยมันนั่งหล่ออยู่
ราชา ไอ้บาเพียว
พี่ค่ะ
กูถามผู้หญิงคนนี้ดีกว่า
เพคะ
ชื่ออะไร
หม่อมฉันชื่อนันทยาเพคะ
ชื่อนันทยา ข้าพเจ้าเพิ่งเคยเห็นบัดนี้ว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าใฝ่ฝัน
โอ้ย
อยากจะพบอยากจะเจอก็ต้องได้เจอ
ชื่อเล่นชื่อปุ๋ยด้วยนะเพคะ
อยากจะพบอยากจะเจอสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะประทับใจอยากจะรู้จักณบัดนี้ข้าพเจ้าได้พบแล้วเธอเป็นอะไรกับไอ้บาเพียว
เป็น
เป็นน้องพี่ค่ะ เป็นน้องพี่ค่ะ
เป็นน้อง
อย่าว่าคนในเมืองไม่เชื่อเลยคนดูเขานั่งเขาจะไม่เชื่อเลยว่าเป็นน้อง
ทำไมอ่ะ
พูดอะไรโกหกหรือเปล่า
ในเรื่องเล่นให้มันกลมกลืนกันกลมกลืน
ทำไมเขาเป็นน้อง
เป็นอะไรกับมึงนะไอ้บาเพียว
เป็นน้องพี่ค่ะ
เป็นน้องสาวมึง
พี่ค่ะ
น้องสาวกูเมยมณี ยังไม่มีผัว อีก3 วันมึงแต่งงานพร้อมกูกูยกเมยมณีน้องกูให้เป็นเมียมึงส่วนน้องสาวมึงกูขอขอบใจที่ยกให้
ว่าแล้วเชียว ทีหลังจะมาอีกไหม ก่อนออกจากบ้านจิ้งจกก็ทักเขานะ
ชมการไล่ลำตามแบบฉบับกรมศิลปากร จากผู้พลิกประวัติศาสตร์ลิเกไทย คุณสมศักดิ์ภักดี กราบขอขอบพระคุณครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาชมศิลปะ
อ้าว สวยเลย